ไอ้โต้ไปคนลั่งเปือนได้ตัดโกนเปือนเลยใช่ไปออกเลยไปออกโบเราเลย ไปแต่ต้องว่าโบทูไปได้แต่นู่นวะมันเราก็ได้หูเรื่องตัวเดียวยาวต่อต้นมากวะ แม่มพอก็ไปเม็ดไอ้โต้คิดนายจังตัดให้กูก่อนตัดให้กูก่อนวะ เห็นวันนั้นลบมาว่ารกมา เพื่อโตวันนั้นนั้นกูตื้อว่าออกผิดพลาด ช่วยไปถึงกูใจเป็นดื่มนะ หัวไปแล้วแต่วันเรารถจนไตก็จ้องจบ แกใจไม่ได้ตัดตัดกับเลยนายจังไปเลยแต่กัน แม่มีรุ่นเองก็ไม่ไหวกู ออกลาดากับมันดีมันผิดพลาด เออ ทำพอได้กี่ยกแก้งอีเป็นนายกน้อยเดี๋ยวอยู่มันเปรตตอนเนี้ยคุณกูกับมันปิดจิตไม่ใช่แตกต่าง มันเออ ถ้าปิดจิตเจอกูกับเจอปิดจิตก็ไม่แตกต่างมึงเจอเปลืองอภิโต ท่านนายกอภิโถเออ ไม่อภิตั้งกันล่ะ ท่านอภิโถเออร้อยท่านอภิโต นำคุณก็แตกต่างกันมาปิดจิตแล้วกู นำคุณนำปิดจิตเจอได้ก็วิชาชีวะ เดี๋ยวคงมึงจีบเด็กอาชีวะ แรงจำนวนไปจะบูดรู้ คนเป็นนายกมันจะเป็นอะไรจริง คนเป็นนายกได้ต้องแก้ปัญหาได้ทีนี้ปัญหาที่แก้ก็ต้องแก้ตรงจุด แก้ปัญหาตกจุดไม่ใช่แก้ไอ้แก้ไอ้นี่แก้ปัญหาตกจุด แก้ตกจุดนี่เกิดอะไรอย่าสู้กันนะ แก้ตกจุดเออแก้ไม่จุดก็เปิดมันคลุกเอาเม็ดนะ แก้แก้เลยก็แก้จุดเลยนะ แรงไอ้ปั่นเป็นอยู่ปะนั้น เฮ้ยนั่นกันแรงนี่จีบยิงน้อยแต่อยู่ที่นั่น เพื่อนตั้งเป็นไม่ใช่รู้จักเรื่องแต่บูจีบยิงน้อยจะใจกูจีบยิงไม่ได้ ถ้ากูได้กับน้องเจ้านี้มึงได้หนังรำอยู่แล้ว น้องดาวเรื่องจะเป็นดาวกลางใจของปีทอง แต่ว่ากูว่าไม่มีตังค์ แต่แม้ถ้าเป็นเปล่าตายนั่นเนี่ยมึง ไม่มีตังค์อ่ะ ไม่มีตังค์เลย เออ กูถือว่าใต้ต้องได้กับน้องดาวเรื่องแต่ทำใจให้กูทำใจให้ทำพื้นนี่ กูนอนไหนตีบก็ได้ มึงไอ้กูทำเป็นเออถ้ากูได้กับน้องดาวเรื่องมึง ทำใจกูทำพื้นทำได้เป้เออ เอามาเอาลงไอ้ที่เออ กูตาเลยถ้าสมมติว่าไอ้ต้องได้กับน้องดาวเรื่อง ไอ้ต้องนะกูยอมให้มึงอมกี่มาแต่ผลใส่หน้ากูเลย แน่ไหมแล้วแน่กี่มานั่นไอ้ตอกนั้น อ๋อเออกี่มาไอ้ไร แม่มกูหนุ่มแรงว่าตกผลนั่น มันดีเป็นนะเดี๋ยวให้กู เออ กันบุยไตจีบยิงมาแต่เรื่อง แก กูจะไปเล่นเล่นไอ้โต้เล่นกับคนปัดฟัน คุณไปเรื่อยเหยียดแม่ลักกี้ยางเผือนแล้วกินจดไม้ใส่ปลอกไว้เจ้าส่วนกัน จอยเดี๋ยวแม่มทำกี้จะได้ใช้กี้ใหม่ กูลักแล้วไม่ได้ราคา เดี๋ยวก้องลักยังไงดีอ๋อแต่เสียงว่าโบตัดเองเรา ไปลักกี้ยังเพื่อนลักแล้วไม่ได้ราคาเลยลักทำบ้าเลย พอไปใกล้บุจีนด่ากูละรู้จะใส่กี้ใหม่มักเลยงาว่าจะไม่หลับสู้แล้วมา กูโบโหแต่กูเขียนจดหมายใจจอก กูลงเจอเรียบร้อยนี่นายโต ช่วยไงเจ้าของสวนรู้นะหัวชัก จูนตึงเจ้าของสวน ทำกี้กรุณาลดกี้ใหม่หรือไม่ต้องใช้มาเลยก็ดี ปอโลจากบ้านเด็กที่ตอนนั้นตอนนั้น แต่แม่มตามถึงเรื่องเลย อันเออ บ้านักหน้าคนกันบ้า
อนิจจังวัฏสังขารา อนิจจังวัฏสังขาราพระตันเตสนาวายุบหนอพองหนอ ก็โตตีนี้ไม่ใช่ดูถูกเนื้อระหว่างกระดูกเปรียบเหมือนบ่วงผูกคอ แม้แต่พระตบะต้องมาแตกมัวโลกีดีเอกตบะแตกแล้วหลวงพ่อ เคยมีข่าวคนเขาเล่าลือเคยมีข่าวคนเขาเล่าลือว่าเพราะเนื้อตายจะเดือ <laughs> หรือมันร้ายจริงโน เอออันนั้น อย่าจบรำ
ปาดารินดีใจครับ ทีนี้ถ้าผม ได้แต่งงาน กับเจ้าหญิงสุมาลีพี่ทั้งสามคนพลอยตกถังข้าวสารไปด้วยพี่จะได้รับเงินคนละหนึ่งล้านบาท
คนละล้าน